การขอขมากรรม ไหว้เจ้าที่ และ ขอขมา เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เพื่อเปิดทิศเปิดทาง ให้กับชีวิตของเรา เพื่อให้มีความสุขและความเจริญในการใช้ชีวิตต่อไป อันนี้ให้ทำในพื้นที่กลางแจ้งนะครับ ที่โล่งแจ้งบริเวณหน้าบ้านหรือข้างบ้านเรานะครับ สำหรับเวลาในการทำก็โดยส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าให้ทำ นะครับ ก่อนเที่ยง นะครับ หรือ เราจะทำก่อนตะวันตกดิน อันนี้ก็น่าจะได้นะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับ ใช้ธูป สิบหก ดอกนะครับ ปักลงที่กระถาง หรือว่าพื้นดินบริเวณกลางแจ้ง ในพื้นที่บ้านของเรานะครับ ส่วนคำอธิษฐาน เดี๋ยวผมจะ แปะไว้ให้ใต้ใต้คลิปนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ถ้าเกิดใครอยาก ลองทำก็ ลองทำกันดูได้นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับทำเพื่อความสบายใจของ ชาวพุทธเรานะครับ ให้เลือกวัน นะครับ ที่ตรงกับ ข้างขึ้นได้ นะครับ ยิ่งดีนะครับ เพราะในแต่ละเดือนแต่ละ ช่วงมันจะมี วันที่เราสามารถจุดธูปทำได้นะครับ อันนี้ก็ลองลองไปหาดูเอากันนะครับเพื่อนๆสำหรับอันนี้เป็นการทำ ในวันที่ สิบ เดือนหนึ่ง นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ หรือวันที่ สิบ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อันนี้ผมทำ ช่วง สิบเอ็ด โมงนะครับ ก่อนเที่ยงนะครับ ผมทำ ก็ ลองทำดูครับ ก็ อันนี้เขาแนะนำมาผมก็ลองมาทำดูอีกทีหนึ่งเพื่อความสบายใจของตัวเองครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ครับ เสร็จพิธีการจุดธูปก็จะ กรวดน้ำอุทิศให้กับ เจ้ากรรมนายเวรของเรานะครับ ข้าพเจ้าขออุทิศ บุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ให้แก่ เจ้ากรรมนายเวร ของข้าพเจ้า ทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ที่ได้ล่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่าน ได้รับผลบุญนี้และได้โปรดอโหสิกรรม และอนุโมทนาบุญให้แก่ข้าพเจ้า ด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเถิดสาธุ นะครับ เพื่อความสบายใจนะครับ แล้วก็กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับ ขอให้เขาได้รับ ส่วนบุญกุศลที่เราทำไปให้ และขอให้เจ้ากรรมนายเวรได้อโหสิกรรมให้เรานะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในภพใดชาติใดนะครับ ขอให้เขารับรู้รับทราบและก็โปรดอโหสิกรรมให้กับ เรานะครับ และเปิดทางชีวิตให้เรา มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับ ลองทำดูกันนะครับ